เฮ้ยผมอยู่ใกล้ๆพี่แล้ว
เนี่ยหัวตัวหัวตัว
พี่ปล่อยผมเลยพี่พี่ดิวปล่อยผมเลย
เฮ้ยหน้าผมเต็มเลยเนี่ยสองตัวเนี่ย พี่ก่อนเพนก่อนเสือเพนเสือเพน
พี่ไม่ปล่อยผมวะ
เสือเพน
ไอพี่ต้องโชว์นิดนึงเดี๋ยวคนดูว่าพี่แบบไอ้นี่ไม่เอา
โอเคโอเค
เฮ้ยเนี่ยบ้านเนี้ย สองตัวเลย
Watch out!
นึงพี่แป๊บนึง
จะวิ่งโถมพีทอะเมื่อกี้นะจะวิ่งใส่เลย
เออ
เอาแม่งยิด
ดีนะหนีทัน
ใจเย็นใจเย็น พี่ใครไปไล่ยิงน้องกูวะไอ้สัตว์
โอเคโอเคนี่นี่นี่ซีโฟซีโฟ
อยู่บนอยู่ข้างบน
โดนแน่
พี่สแกนแล้ว ตั้ม หัวตัว
ได้เสียงอะไรวะ
แตก กูอะแตก สวย พิษปวดหลังมันอะ
เอ้าพี่ดิวโอเคโอเคพี่นี่นี่นี่ผมชูพี่แล้ว
เอเก็บไม่เอากูเลย ว่าไปแล้วแปลกๆเมื่อกี้แปลกๆ
มีคนมามีคนมา
จบเพลินจบเพลิน
แป๊บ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 
เมื่อกี้ก้มก้มข้างหลังเดาะเลย
เอาเลือดไหมเอาเลือดไหมพี่นี่
แต่พี่มีพี่มีไม่ต้องห่วงพี่น้องชาย เก็บตอนไหนก็ได้เหมือนกัน
สองตัวสองตัวหน้าผมเอา
เหลืออะไรให้กูบ้างเนี่ย
มันหนีมันหนี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเล่นด่านนี้มันก็สบายนะเนี่ยมันไม่กล้าเกินไป
โอ้แม่งเอ้ย
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เอามาพี่
เฮ้ยบนหัว
หมดปะ หรือว่าซ้ำ
มันยังดาวอยู่เลย
โอเค มันมีเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะ
I need a mag.
เฮ้ยนี่นี่มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมีคนนะมี ได้ยิน
บอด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  แต่นี้แม่งไม่ค่อยมีปืนเคาะหรอวะเนี่ย
ช่วงมีมันจะโกงว่ะ
มันไม่เจอเลยอ่ะ
เออเจอผมเจอปืนเคาะน้อยมาก
โอ้ยแม่งวิ่งไปสามอุ้ยเอา
ดีครับดีทุกคนครับ
โอ้
หนักเลยเชื่อ
ก้มเหมือนกันนะแต่ทำไมมันไม่เข้าตัวเลยวะ
<laughs>
เออพี่มาช่วยแล้ว
ก้มเหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเอาเกมเอาด่านวิคเคนดี้ออกไปแล้วเหรอใช่ครับ
เก็บอะไรมาเก็บทิปเก็บทิป
ลาก่อนวิคเคนดี้
มันเอาด่านด่านวิเคนดี้ออกไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
ด่านหิมะนะ
ใช่ใช่
ใช่ไม่มีคนเล่นแล้ว
เอ้าอ๋อ
เฮ้ยเราใครไปโดนโดนโซนระเบิดวะเนี่ย
<laughs>
เกียร์ตกตึก
ต่อไปพี่วิ่งเข้ากลางวงหน่อย ไปด้านหน้า
ไปเมื่อยเลย สวยก็พี่มาช่วยแล้ว นิดเดียว
เจ็บเจ็บเจ็บ
สวย สวยสวยหัวตัว
Watch out!
เอ้ามันตายได้ไงวะ
สวัสดีทุกคนครับยังไม่ได้นอนนะทุกคนผมอะผมเอาของจริง
ผมไปยิงล้มตอนไหนวะเนี่ย เอายังไม่นอนอีกเหรอพี่
คนเลยครับพี่ไม่ได้มองนะ ยังครับ เออผมมาของจริง ต้อง reset เวลานอนแล้ววันนี้เพราะพรุ่งนี้พาเกม
อืม เฮ้ยพี่ผมว่าพี่ควรไปนอนนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องตื่นมาพากย์เกม
เฮ้ยทางทางนี้มี airdrop ด้วย
ไม่ภาค
มี airdrop นะ
Watch out!
พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้ไง ภาคพรุ่งนี้
ไป airdrop กันไหม
อ๋อภาคพรุ่งนี้
ใช่วันนี้เลยต้องวันนี้ก็เลยต้องทนไปสัก สามสี่ทุ่มค่อยนอน วันนี้ทุกคนเลยครับวันนี้ผมวันนี้พี่บูภาคนะทุกคน
วันนี้วันอะไรวะพี่อ๋อวันนี้วันอังคาร
วันพุธ
เอ้ยวันพุธ
วันพุธเปล่าวันนี้วันพุธเออ
วันนี้ไม่ใช่วันพุธเหรอ
วันพุธแล้วพี่บูพี่อาร์ตภาควันนี้
พุธวันพุธวันพุธ
เอามีคนเหรอโก้ตรงโก้
เปล่าเปล่าวิ่งมาเก็บ
ตอนนี้อันดับนะ
ของเฉยไม่ไม่จะวิ่งไปเก็บ
Enemies ahead!
airdrop เฉยๆของมันดี airdrop อะ พี่ดิว
ครับ
ข้ามอยู่นี่เข้าเปล่า
มา เนี่ยดุ้งเลยเมื่อกี้
เฮ้ยมีถ้ำด้วยเหรอมีถ้ำด้วยเหรอ
เออเนี่ยมันมี
มีมี
ไหนไหนไหน
อ่ะอ่ะมันถ้ามีธงคือมีถ้ำ
อ๋อเนี่ยอันนี้ไงอันนี้ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยพีทมีระเบิดป่ะล่ะ
เนี่ยนะพี่
เออ
อ๋อ ระเบิดไม่มีพี่
ต้องเอาซีโฟแปะ
ไม่มีไม่มี
ต้องเอาซีโฟแปะถึงจะลงไม่ได้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับใครเข้ามาฝากแชร์ผมด้วยนะครับอยู่ผมจะอยู่ถึงตีสี่นะ ใครอยู่ก็อยู่
มอร์นิ่งครับ
พี่อยู่ปะ
ทุกท่านเลยครับ
พี่โก้
มอร์นิ่งครับ ขอบคุณดาวห้าห้าดวงจากคุณปายด้วยนะครับ
ไป
โอไฮโอกุไซมาส
โอ้วง วงเยอะว่ะเอ้ยแล้วแล้วจุดอย่างเงี้ยมันคืออะไรเหรอ มันคือ dead zone ใช่ไหม อันเนี้ย
เป็นสีเข้มๆมานะใช่มันคือเลสโซนที่ลงบ้านแบบทะลุบ้านอ่ะ
อ๋อเฮ้ยชาลูบ้านเลยเหรอพี่
เออแบบปั้มอ่ะบ้านแตก
ไปอยู่ไม่ได้อะ
<laughs>
ไม่ได้อาร์อีกละ
บ้านเป็นผงอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหใครเนี่ย
หัวตัวหัวตัวหัวตัว
อืม สวยสวย
Watch out!
เกือบตาย เฮ้ยหลังหลังหลังชุบได้ชุบได้
ใช่ใช่
นิ้ว
โอ้ยเจ็บอ้า
<laughs> พี่ดีว่าสุดไม่เอาใครเลย
อะไร พี่ไม่เอาใครอยู่แล้วไม่ห่วง
มันมันวิ่งมาหินแล้วโก้ เจ็บหน่อยหน่อย
นี่
เอาพีละเอามันดิมันเชิงอยู่ เชิงหนามาชิบ โดดยิงทีโดดยิงที
ตายตายแล้วไอ้ด้านบนคุณภาพกันวะพี่
เออ เอเอตาลีคุณภาพอยู่หน้าพี่ มาละ
Enemies ahead!
อ่ารอรอ
ตรงที่ปิง
โอเคพี่
รอมันวิ่งชาร์จพี่ก่อน
เออ
แล้วผมชักแม็กอยู่ตอนมันวิ่งชาร์จวะพี่
พี่หลบมุมอย่างดีเลย โอเคขอบคุณมาก
โทษที
โอ้โห
ผมชักแม็ก
มาก
ผมชักแม็กอยู่
ไม่ทันน่ะโอ้โห
คือผมชักแม็กอยู่ไอพี่ไม่ใช่หรอก
หัวตัวไอพีทมึงว่าไงวะช็อตเนี้ย
นี่ผมรีบวิ่งมาเลยนะนี่ผมเห็นพี่โรผม
อ่า
ผมรีบวิ่งมาเลยนะ
อ่า
คือมันเป็น timing เว้ยพี่ผมชักแม็กอยู่แล้วแม็กถึงวิ่งไปชาร์จพี่
อ่า
เออ
เป็นไรพี่เจ็บตูดเหรอ เจ็บตูดเหรอ
อ่า เออเจ็บปวดตอนนี้ไม่เจ็บปวดหรอกกูเจ็บปวด
sorry ดิ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้โห โอ้โห เราปกติเราไม่เคยทิ้งกันงานนี้มาก่อนเลยนะเว้ย
อืมโชคดีพี่โอ้ด่านนี้ผมก็ทิ้งพี่ตลอด
พลาดตรงไหนวะทุกคน แต่นี้ไม่เอากูเลยเหรอ
ด่านนี้ พี่ก็ไม่เอาพื้นพี่ไม่เอาทีมเลยดีกว่า
พี่ต้องเล่นแบบสร้างความแตกต่างให้กับทีมไง
ไปดูพี่พี่ครับผมขอโทษพี่เอาพี่ดูมาดูคนยิงพี่พี่มันอยู่มันอยู่ในไลฟ์ผม
ใช่เหรอ เนี่ย
เออเนี่ยแหละ
โอ้โหไอ้น้องมหามงคลไอ้งูพิษ
น้องคนนี้เอ้ยซ้ายเราวิ่งอย่างนี้ รู้เก่งจังวะ โอ้ยพี่ทำผมขำแล้วยิงไม่โดนนะเนี่ย
ตายเลยอ่ะ
พี่ขอโทษแล้วกัน
แล้วเราอยู่กลางวงเลยพี่
ใช่ใช่
มาตรงไหนครับ
แต่วงมันยังกว้างอยู่เลย
อืม
โคตรกว้าง เฮ้ยเนี่ยฮ่าฮ่า
ภาควัน คราชครับ
เออ
พร
เฮ้ย อย่างนี้อ่ะ
มือปืนนัดสุดท้าย โอ้มีนี่ไหมมีปีโปไหม
<laughs> มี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 พี่จะเอาปะ
เอ้ยเราเราไปลงถ้ำกันไหม
อ๋อลงเลยแล้วก็ลงบ่อยละ
ไม่เคยลงถ้ำเลยอ่ะ
ลงบ่อยแล้วดิถ้ำ
อ๋อ
Marked an airdrop.
โอเคโอเคนี่ไปหัดลงถ้ำก่อน
เออต้องหาถ้ำที่มีธงอะพี่
ไปสำรวจหน่อยไปสำรวจหน่อย ต้องมีธงด้วยเหรอ
ถ้ำ เออใช่แถวนี้ไม่มีเลย แถวนี้ไม่มีถ้ำที่มีธงเลย
ฮะมีธงมีธง
Watch out!
ไหน
มีธง
มีเหรอ อ๋อเออนั่นแหละถ้ำนั้นแหละเข้าได้
ใช่ อ่ะ
อ๋อมันจะเป็นถ้ำสีเข้มๆเก็บ
นี่นี่ทุกคน
airdrop แป๊บนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปมุดถ้ำเดี๋ยวพาไปมุดถ้ำ
ได้นอนยังพี่ก็ได้นอนแล้วน้องดีมได้นอนไปแป๊บหนึ่ง มันเล็กกว่าครับมันเล็กกว่าวีเคนดี้ครับวีเคนดี้ใหญ่กว่า ยิงกันอยู่ไหนวะเนี่ย
คนมุดถ้ำอ๋อ
พีได้ก็เลย
แค่เนี้ย <laughs> ทางตันน่ะเฮ้ยมันมีคนเหรอ ตรงนี้มันทางตันแล้วอ่ะ
โดนหลายทางยิง
ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยโหยังไกลอ่ะสามร้อยเมตรอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
โคตรไกล
ไหนวะ
อีกร้อยกว่าเมตรอ่ะ
อืมอืมลอย
ไกล มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่นี่มันอยู่นี่
มันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยตกใจหมดเลย
เยี่ยกับตาย
อุ้ย เจโดเจอ เอ ดับเบิลยู เอ้ยใครยิงวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหตาย จะด้วย จะโดนซ้ำแล้ว
คานไปเลยคานไปเลย มันหลบอยู่มันหลบอยู่โอ้ยโอ้ย
มันแม่นอยู่นะ
โอ้ย
ได้จนได้
นี่แน่ซ้ำแม่งเลย
ก็แตกหมดละเฮ้ยเหลือเหลือมันอีกกับอีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน มีคุณแปดอ่ะเอาไปพีท
โอเคโอเค สุดยอดเลย เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อม มันอ้อมซ้ายตัวหนึ่ง
เออ
ใช่ใช่
มันอยู่ครบเลยเหรอ
ทางซ้ายแถวแถวเนี้ยเห็นตัวหนึ่งเนี่ยมันมาแล้วโก้
อืม แป๊บแป๊บไม่มีเกาะไม่มีเกาะ
หน้าหน้าหินโก้เลยหินเนี้ยหินเนี้ย เอา red dot หาย เฮ้ยหน้ามันยังอยู่มันยังอยู่หลังหินนี้หลังหินนี้ ไปไป ฮ่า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 
เอ้ามันตายง่ายจังวะ
ตายเลย จะหลบโก้อะเมื่อกี้เนี้ย
อ๋อ
โอ้ red dot อยู่นี่นี่หว่าอยู่ <laughs> อยู่ใน เอ ดับเบิลยู มองไม่เห็น หลบอยู่
หมดละเหลือคนท้ายละหมดไวเหมือนกันนะ แต่ map map มันก็บวกไวไอ้นี่อะไรวะ ไอ้คะแนนไวเหมือนกันนะ อืม เหี้ยกับตายพีทมันอยู่นี่
มันเหลือตัวสุดท้ายแล้วอะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ใช้เลย เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
แบบนี้หกสิบสี่คน
นี่แน่ นี่แน่
เจ็บปะ
นี่แน่ มันอยู่หิน นี้ มันอยู่หินนี้
Watch out!
โดนวะพีทตะแกะ
ไม่โดน ไม่โดน
หน้าก็เลย เฮ้ย โอ้โหขาดนัดเดียว
ไอพีทพี่ต้องพูดไงนะช็อตเนี้ยพีทนะ
ขาดนัดเดียวยิงเลย
ความหวังของหมู่บ้านผู้ชมครับ
มันเก็บของอยู่
เหลือเชื่อ
อ่ะฮี
เหลือเชื่อมันไม่กูที่ตาย
แผ่นนี้กับลิวิกอันไหนเล่นง่ายกว่าล่ะครับ
มองไม่เห็นด้วย
ผมว่าแมปแมป
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
แมป ลิวิกเล่นยากกว่านะ อันนี้มันเห็นชัดกว่า
ชนะ ชนะ
แล้ว scope มันมีแค่คูณสาม
ชนะ ชนะเลยอ่ะทุกคน โอ้